นี่ดอกไม้ด้วยนี่ดอกไม้ดอกไม้
วันนี้ชอบ
นี่พี่แก้วด้วย บุหรี่แจกด้วยบุหรี่แจกด้วย จิ้มหมากทะลุโพจิ้มหมากทะลุโพ
ทหารชอบหนีเลยแล้วเตะเลย
ไม่ได้ บุหรี่ไม่ต้องบุหรี่ เอาแล้วตรงนี้กระถางธูปมา
แล้วก็เดี๋ยวย้ายไปตรงนี้ โต๊ะเอาไปให้หมดเลยแล้วก็เนี่ยเต็นท์เอาไปไว้ที่นู่นเลย ให้พวกนักแสดง เอายกขึ้นมาเอาข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าตรงนี้
เอาปักให้ครบปักให้ครบเอาเราดอกหนึ่งช่วยบอสดอกหนึ่ง ถือดอกหนึ่ง ถือดอก9 ดอกก็ได้9 ดอกก็ได้9ก็ได้
ลง สวัสดีสวัสดีสวัสดี
9 ดอกก็ได้9 ดอกก็ได้ เอานู่นก็มี9 ดอก9 ดอก
พอดีใช่
เอา จุดเลย นี่หวานนี่เขาอยู่นี่ จุด บอสอธิษฐานเลย ดีเลยขอเชิญท่านตามสัญญาอะไรเราก็พูดไปให้ดีดีดีว่าเดี๋ยวว่าคาถาตามไป
โอ้ติด เดินฝั่งโน้นเดินสองสาย แจกก่อนขยะก่อน เอาไปแถวก่อนลูก เอาตามแถวเป็นแถวเลยเดี๋ยวจะงงกันตามแถวเลย
หรือว่าแบบอะไรนะ เขาเรียกอะไรเครื่องบินสอดแนม ปากเดี๋ยวว่าตามว่าตาม ว่านะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภูมัสมิง ทิสาภาเค สันติภุมมา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโลคเยนะ สุเขนะจะ มหาปุญโญ มหาลาโภ พระวันตุเม จบแล้วเก่าเลยเยอะ